สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับ EP นี้นะครับมื้อนี้บาวาที่ก็ได้รับเกียรติจากอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มครับพี่น้องพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมได้มาเบิ่งแนวทางในการเลี้ยงงัวอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้ครับพี่น้องหลายท่านก็มีแนวทางอยากจะลองเลี้ยงเบิ่งหรือว่าชอบเบิ่งงัวงามครับพี่น้องเลยติดตามในช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮามื้อนี้บาวาที่ก็มาอยู่ทางอำเภออาจสามารถครับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาอยู่คอกใดฟาร์มใดมื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวงามเกรดประกวดของเพิ่นครับพี่น้องนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับก็มีโตเปิดให้ฟังได้ครับพี่น้องมื้อนี้เปิดราคาแบ่งให้พี่น้องเฮาฝากติดตามในคลิปนี้เดี๋ยวทักทายเพิ่นจักหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะแนะนำชื่อเสียงเรียงนามนะครับพี่
ผม ZC ซิโก้ฟาร์มครับผม
ZC ซิโก้ฟาร์ม
ครับ
นะครับผมฟาร์มอยู่บ้านใดครับ
ฟาร์มอยู่บ้านแค้นตำบลหัวล่าอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
บ้านแค้นตำบลโหราอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับผมฟาร์มนี่เป็นเลี้ยงเลือดร้อยทั้งฟาร์มเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เลี้ยงอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับฟาร์มเพิ่นงามครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมมีโล่งเก็บฟางนะครับมีการนะครับว่างล็อกของฟาร์มไว้สวยงามเลยนะครับงัวเพิ่นมีแต่ตัวงามครับพี่น้องนะครับลักษณะฟาร์มเพิ่นก็ถือว่ามีทั้งแปลงหญ้าครับพี่น้องแล้วก็ปล่อยแปลงนะครับปลูกหญ้าจักไรพี่เลี้ยงงัวอยู่นี่
ปลูก4ไร่ครับ
4ไร่แล้วมีหม่องปล่อยแปลงจักไรครับ
ปล่อยแปลงอยู่10กว่าไร่ครับ
10กว่าไร่ครับพี่น้องเพิ่นก็ช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยพื้นที่หน้าเป็นที่ปล่อยแปลงเลยนะครับหน้าฝนก็เฮ็ดหน้านะครับก็ถือว่าเป็นการนะครับผสมผสานกันไปนะครับมื้อนี้มีงัวมาให้ชมนะครับหลายโตครับพี่น้องต้นคลิปเบิ่งงัวงามเกรดประกวดเพิ่นซะก่อนนะครับเพิ่นก็เพิ่งไปสนามประกวดมานะครับผมเอานะครับงัวอยู่นี่นะครับมีทั้งเบิดจักโตครับพี่
ตอนนี้มี 13 ตัวครับ
13 ตัว
ครับผม
เลี้ยงจักคน
เลี้ยงอยู่สามคนครับกับแม่บ้านกับลูกชายครับ
กับแม่บ้านกับลูกชายก็คือกับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องบ่ได้จ้างคนงานนะครับผมอาศัยว่าเฮาบริหารจัดการเอาเนาะอ้ายเนาะ
ครับ แม่นครับ
นะครับผมจังโตที่เห็นอยู่ตอนนี้ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกสาว CT โกนัเก็ต 14/9 ครับ
โกนักเก็ต 14/9 จักเดือนนะครับอายุเพิ่นนี่
12 เดือนครับ
ตัวนี้คือโตลงสนามประกวดนะบ่ครับ
แม่นครับสนามประกวดได้ที่ 3 ในคาดครับ
ได้ที่ 3 ในคลาสมากครับพี่น้องสนามใดครับผม
สนามมทรเทคโนสุรินทร์ครับ
ที่เทคโนสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับเพิ่งประกวดไปเมื่อช่วงเดือนไหนครับพี่
เดือนก้อนนั่นครับ
เดือนมีนาเนาะ
แม่นครับ
นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่บล็อกในคอกเพิ่นนะครับตัวนี้ก็คืออนาคตก็คือจะบีดไล่ต่อกันไปเนาะ
แม่นครับ
นะครับอันนี้คือได้ที่ 3 ในคลาสครับพี่น้องความสุขของคนเลี้ยงงัวเลือดร้อยก็คือกันครับพี่น้องการประกวดนะครับในเมื่อเฮาพัฒนาแล้วเฮาก็อยากจะเอาเข้าไปล่องแข่งล่องเทียบกับฟาร์มอื่นก็ถือว่าเป็นการพบปะสังสรรค์กันหรือว่าเอาที่เจ้าของพัฒนานะครับผมการเลี้ยงงัวนี่มันมีหลายมุมมองครับพี่น้องเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์เฮาเฮ็ดได้ดีเฮาก็เอาไปแข่งกับเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
นะครับเอาไปแข่งเอาไปโชว์นะครับแล้วกลับไปพ้อกันได้ไปแลกเปลี่ยนกันได้ไปเห็นงัวเพิ่นเพิ่นก็ได้เห็นงัวเฮา อันนี้คือสำหรับคนเลี้ยงครับพี่น้องนะครับสำหรับคนเลี้ยงพัฒนา เมืองนอกเขาแฮงหลายกว่าเฮาในเรื่องของงานประกวดนะครับผมอ้าวตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่บอกของเพิ่นนะครับถ้ามีผู้มักมีราคาป่ะครับตัวนี้
มีครับ ตัวนี้ก็คือย่ายเขาเป็นงัวนำเข้าจากอเมริกาครับเจแบรนด์ JDH ครับ
ครับผมแม่เป็นสาย JDH เป็นแม่พันธุ์นำเข้าจากอเมริกาจากฟาร์ม
แม่นครับ
JDH ก็คือต้นตำรับงวดเท่าเลยแหละครับพี่น้อง JDH เอาเปิดไว้ไลฟ์มาได้ครับกันพี่น้องมักน้ำแม่นี่
ตัวนี้เปิดไว้80,000กับ5,000ครับ
80,000กับอีก5,000 บาทครับพี่น้องเอาอันดับ3นะครับในคลาสเลยครับพี่น้องอันดับ 3 ในคลาสงานประกวดอยู่สุรินทร์ครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของโกนาเก็ตนะครับผมเบอร์ไหนก็ครับ
14/9ครับ
14/9ครับพี่น้องนะครับผมกับไผที่สนใจชอบนะครับในเรื่องของเหลี่ยมโตพันธุกรรมตัวนี้จักปีแล้วครับอายุเขานี่
12 เดือนครับ
12 เดือนคือ1ปีพอดีครับพี่น้อง
1 ปีครับ
ส่วนสูงนี่145มีแน่นอนนะครับ145มีแน่นอนนะครับเส้นหลังเหลี่ยมโตดีที่สำคัญฝึกยางสนามมาแล้วเรื่องความเชื่องเรื่องนิสัยการันตีให้100%เลยครับพี่น้องนะครับพี่โยงฝึกเองนะครับพี่น้องเพิ่นกะเป็นคนจูงงัวเข้าสนามประกวดเองจูงงัวเจ้าของเองนะครับแล้วก็ฝึกเองพร้อมครับพี่น้องผ่านหลักสูตรการฝึกจูงงัวมาแล้วก็ถือว่าเป็นการดูแลที่ครบวงจรเลยเอาตัวแรกผ่านไปเดี๋ยวไปเบิ่งตัวที่2เพิ่นนะครับตัวนี้กับลูกฮักเพิ่นเลยลูกแพงเพิ่นเลยนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเห็นว่าได้เข้าชิงแกรนด์แชมป์มาก่อนได้เนาะ
แม่นครับ
ได้เข้าชิงแกรนด์แชมป์ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับของเพิ่นโอ้ยพี่น้องเบิ่งยืนเรียงกันเพิ่นมีแต่คักๆอันนี้ด้านในก็มีอีกหลายตัวครับ13ตัวแต่ให้เบิ่งแต่ละตัวไปก่อนนะครับเอาที่เด็ดออกมาเบิ่งนะครับเอามาให้เบิ่งครับพี่น้องไล่จาก งัวประกวดไปก่อนนะครับรุ่นยานมมีนะครับมื้อนี้มีอนาคตพ่อพันธุ์งัวเฒ่ามาแบ่งนะครับน้อยๆยานมแล้วก็งัวสาวนะครับแล้วก็มีสาวเฒ่าครับพี่น้องสาวเฒ่าอายุกับปีคือกันนะครับมาแบ่งนะครับแต่ละโตแบ่งมีนะครับ โตให้เบิ่งการพัฒนาของเพิ่นถือว่าเป็นความภูมิใจของคนเลี้ยงงัวนะครับได้ออกสื่อให้พี่น้องเฮาได้เห็น พี่น้องเบิ่งตัวนี้ครับที่ผมค้างไว้นี่คืองัวที่ได้เข้าชิงแกรนด์แชมป์นะครับผมก็คือเข้าชิงอันดับหนึ่งนะครับ เบิ่งครับความสวยความงามผมให้เบิ่งเหลี่ยมตัวก่อนเดี๋ยวเฮาจะมาไล่เรื่องสายพันธุกรรม นี่ครับเส้นหลังครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายครับ นี่ครับ เลี้ยงวัวนะครับเรื่องสีนะครับก็เป็นค่านิยมของคนไทยแต่ว่าต่างประเทศเพิ่นมองที่เรื่องเนื้อโตแล้วก็เหลี่ยมโตนะครับองศาขานะครับเรื่องชีดนะครับ นี่ครับ เอาพี่โยงบอกสู้ฟังในตัวนี้บาที่นี่ ซื้อเขาคือซื้อวางไดครับตัวนี้
ตัวนี้ชื่อน้องกระติกครับ
น้องกระติก
ครับ
นะครับสายพันธุกรรมเนี่ยไอ้
เขาเป็นลูกสโมกิน AEB ABE 3ครับ
เป็นสโมกินครับพี่น้องกับสายสโมกินกันเนาะนะครับผมแม่เขาเด็กครับ
แม่นครับ แม่เขาเป็น เจล2986จิวเล็ก ลูก435ครับ
เป็นของจิวเล็กเนาะ
ครับ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นของเฮียจิวเล็กเป็นแม่บอกที่เพิ่นแบ่งมาเพื่อเฮ็ดแม่บอก นะครับตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับผมจักปีแล้ว
13 เดือนครับ
13 เดือนครับพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้ ลองคอมเมนต์มาจักหน่อยนะครับเห็นงัวเฟรมนี่แล้วนะครับพี่น้องมักจุดใดของเขานะครับ เอานะครับผู้เลี้ยงนี่ เห็นเพิ่นมาแต่น้อยจนใหญ่นี่พัฒนาการของเพิ่นนี่มักบ่งไหนครับอ้ายเว้าสู่ฟังในผู้เลี้ยงผู้ฝึกนี่
มาความเจริญใหญ่ไว้ครับ
ใหญ่ไว้เนาะ
เพราะว่าตกสนาม3สนามครับ
คือเพิ่นตัวใหญ่คักครับพี่น้องปกติงัวประกวดก็ต้องขึ้นตาซังเนาะ
แม่นครับ
ขึ้นตาซังครับว่าตกก็คือตกตาซังหมายความว่างัวในช่วงอายุนี้จะต้องอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเท่านี้
แม่นครับ
เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
นะครับเพิ่นใหญ่เลี้ยวจนเกินไปจนบ้านเฮาก็ตกตาซังก็เป็นนักมวยก็ ขึ้นตาซังก็ลดน้ำหนักบ่ได้นั่นล่ะพี่น้องนะครับผมก็คือนักมวยล่ะเกินสนามประกวด นี่ครับน้องกระติกครับพี่น้องอันนี้ก็คือเก็บไว้เป็นแม่บอกเนาะแต่คันมีผู้มักน้ำเลยอ้ายบัดนี้
แม่นครับ บางน้ำกับมาเบิ้งครับอยู่ฟาร์มมาตก
เอามาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้เนาะเอามาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้เว้าราคาคันมักอีหลีก็ระดับเขาชิ่งนะครับพี่น้องระดับเขาชิ่งนะครับกับบ่ธรรมดาล่ะพี่น้องในเรื่องเลี่ยมโตในสนามนะครับไปพ้อกันงัวมาทุกสารทิศทั่วประเทศครับพี่น้องมาแข่งกันนะครับเพิ่นเขาได้รับแกรนด์แชมป์นี่บ่ธรรมดาเลยครับน้องกระติกนี่นะครับเป็น
แม่นครับมาตกลงราคาอยู่ฟาร์มเลยครับ
สายสโมกกิ้งกันครับพี่น้องนะครับสายลางก็เป็น งัวมาจากจิวเล็กแลนด์
435 ครับแม่เป็น435ครับ
เป็น เอ็นเชนชัน435เนาะก็ถือว่าเป็นความโล่งโตนะครับ435นี่ก็นี่แหละครับ
แม่นครับ
ถ้าพี่น้องเคยติดตามช่วง435บูมบูมเขาสนามประกวดลูกเพิ่นนี่เฟรมนี่เลยนะครับ ก็มาเจอกับสโมกิงกันซึ่ง ไอวาสโมกิงกันให้หยังนี่โตเพิ่น
ให้กระดูกครับ
ให้กระดูกได้เนาะ
แม่นครับกระดูกใหญ่ครับ
นะครับอันนี้คือสำหรับผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นจูงเพิ่นบีดมานะครับเพิ่นก็อ่านว่าเอาไว้ปรับตัวใดนะครับผู้เบิ่งคลิปแล้วมักก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับความสุขของคนบีดงัวก็คือให้เห็นงัวเจ้าของระยะสนามประกวดได้ไปพบพระได้ไปพ้อกันกับหมู่กับพวกนะครับได้แลกเปลี่ยนกันนั่นแหละพี่น้องนะครับมูลค่ามีอยู่ทุกตัวครับวัวทุกตัวมีมูลค่าและมันก็ขายตัวมันเองนะครับขายคุณภาพของตัวของมันเองแม้นสิเว้าราคาได้แต่ขันงัวบ่ได้คุณภาพพี่น้องผู้แบ่งไปเลี้ยงเขาก็พิจารณาได้ครับพี่น้องเอานะครับเบิ่งคลิปแล้วมักกับมาพูดมาคุยกับเพิ่นเอานะครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องมาที่นี่นะครับหลังจากน้องกระติกแล้วเป็นตัวใดครับมาที่นี่ไอ้
เอาตัวทั้งในเลยครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางในเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งทางในนะครับตัวอยู่นี่ก็คืองัวแม่บอกเพิ่นเอามาโชว์ให้เบิ่งตัวนี้ลูกพ่อได้ไอ้
ครับ ตัวนี้ลูกทุบดอก933ครับ
ลูกสาวทูบดอ933นะครับตอนนี้ท้องไปไอ้
ท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนกับ
กับสโมกิน AB ครับ
สโมกิน AB ซึ่งเป็นพอตัวนั้นแหละครับพี่น้องเพิ่นเห็นว่าให้น้องกระติกได้งามขนาดนี้เพิ่นก็เลยมาใส่ นะครับผมมาใส่แม่นี่ไว้ท้อง4 เดือนเนาะไอ้เนาะ
ครับท้อง4 เดือนครับ
เอานะครับผมผู้บักงวดท้องก็จังมาเว้าเอานะครับตัวนี้รักได้ไอ้ขัดเปิด
ก็มาเบิ้ง
เอาเบิ่งเอาเนาะ
อยู่ฟาร์มครับมาตกลงอยู่ฟาร์มครับ
เบิ่งเอานะครับหลายท่านเห็นตะไกลตัวนี้ตัวเท่านะครับเพิ่งคลอดนะครับตัวนี้
มากระแบงครับ เพิ่งคลอดครับลูกได้10 มื้อครับ
เพิ่งคลอด นี่ครับงวดทองเพิ่นเอามาโชว์นะครับเป็นวัวเท่าสายใดครับตัวนี้
แม่435เป็นลูก435ครับ
นะครับตัวนี้เป็น435เป็นแม่ของน้องกระติกเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับแม่ของน้องกระติกครับพี่น้องนี่แหละแม่ของน้องกระติกที่เห็นเมื่อกี้นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวเฒ่าเด้อพี่น้องนะครับตอนนี้ก็น้องเพิ่นนะครับเพิ่งตกคลอดออกมานะครับ
ครับได้10 มื้อครับ
เห็นงัวเฒ่าแบบนี้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับกระลูกกระเดี่ยวนี่นะครับน้องเพิ่นนอนอยู่นี่ ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกทูบดอ933/1ครับ
ลูกสาวทูบดอ933/1เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งนะครับเอานะครับ นี่ครับ เอาไล่ให้ลูกให้เบิ้งง่ายเดี๋ยวเพิ่นเปิดให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งนะครับ
เขามาเลยครับ
เอาครับตัวนี้ ลูกทูบดอ933/1ไว้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับแม่เท่าจะให้ลูกแดงนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบีดใส่ทูบดอ933น้ำเชื่อร่วมเพศในตัวเมียครับพี่น้องนะครับเอานะครับอันนี้
ตัวนี้แยกเพศครับ
อาศัยโยเพศไว้
แม่นครับ 933/1แยกเพศครับ
นะ 933/1 แยกเพศนะครับโคตรนิ่งหน่อยเนาะ
เป็นโคนิ่งครับ แม่นครับ
เอาสวยๆเลยตัวนี้กับแม่เท่างวดทองครับตัวนี้
ตัวนี้ท้อง7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนสิคลอดแล้วใส่ตัวใดไปครับตัวนี้
สโมกิน ABE ครับ
สโมกิน AB นะครับ
ครับ
อันนี้คือเพิ่นกับมองในเรื่องของสายสโมกินกันไปเลย
แม่นครับ
แล้วก็ใส่งวดเท่ากอกแดงขึ้นกันหน่อยเนาะ
แม่นครับ
คุ้มสีได้นะครับเอาไปเบิ่งอีก2ตัวที่เพิ่นเปิดแบงครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็เปิดได้ครับพี่บาวที่
อะไรครับ
ตัวพี่สาวกระติกนี่ครับตัวนี้ก็เปิดได้ครับ
อ๋ออันนี้พี่สาวกระติกบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับถ้าแต่ติดทองแบบนี้
เปิดไว้100,000กับ155,000ครับ
150,000กับอีก 5,000 บาทลูกโตที่ได้ในท้องเพิ่นครับ
แม่ ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับเขาเป็นลูกตัวไหนครับ
คารูแมนโซ่800/1ครับ
เป็นค่าลูแมนโซ800นะครับท้องกับสโมกิน ABE เนาะ
แม่นครับ
เอา ในท้องจะเดือนก่อนครับ
7 เดือนครับ
7 เดือนอีก2 เดือนสิคลอดครับพี่น้องผู้มักอยากได้งวดเท่า นะครับเห็นแล้วนะครับว่าแม่ ของJL เนาะนะครับแม่ของน้องกระติกเนี่ยก็ให้ลูกออกมากับสีดีขึ้นกันครับพี่น้องเพิ่นก็ใส่เรื่องเลี่ยมตัวระดับเข่าชิ่งแกนแชมป์ครับพี่น้องอันนี้คือพี่สาวของเขาเนาะ
แม่น แม่ครับพี่สาวครับ
พี่สาวของเขา กับท้องเรียบร้อย7 เดือนอีก2 เดือนคลอดครับพี่น้องใครมักสนใจนะครับ150ถึง155มีครับส่วนสูงนะครับ150,000กับอีก
5,000ครับ
5,000 บาทต่อรองได้ครับได้งวดทองไปเลี้ยงเลยลูกที่2ค่าทองเนาะ
แม่นครับ
เอานะครับใครที่สนใจก็ทักทายมาได้มีตัวใดครับอีกไอ้บ้านี่นะครับ
มีงูหน่อยครับหน่อยสอง
เอามีงวดหน่อยยานมเนาะ
ยานมครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ้งงวดหน่อยรุ่นยานมครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมาชมผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นก็ มีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีหลากหลายครับพี่น้องนะครับอันนี้เป็นรุ่นยานม
ครับ
ตัวแดงนี่เป็นงัวสาวครับพี่น้องตัวแดงเป็นงัวสาว ตัวเท่านะครับเป็นงัวผู นะครับสายใดเนี่ยไอ้เดี๋ยวผมขอไปเบิ้งจังหน่อยนะครับเอาให้เพื่อนเปิดประตูเข้าไปเบิ้งครับพี่น้อง
ได้ครับ
อันนี้ก็ จับยานมแยกให้อยู่น้ำกันงัวนะครับ เอาเบิ้งตัวแม่ก่อนลูกพอได้ครับตัวแม่
ลูก คาซาเล่ HG 6/71ครับ
เป็นคาซาเล่ HG โดรนนะครับ
ครับ 6/71
6/71กับสายสโมกิ้งกันครับพี่น้องแม่เขาตัวใดครับไอ้
แม่CY 208ครับ
ตัวนี้ป่ะครับ
ตัวเท่าสูงครับ
โอ้ตัวเท่าใหญ่พุ่นครับพี่น้องแม่เขาเป็นงัวเท่าด้วยครับพี่น้องแม่เป็นงัวเท่ากะไส้โดนนะครับ
แม่นครับ
นี่ครับจักเดือนละอายุตอนนี้
6 เดือนครับ
6 เดือน นะครับไผหางวดสาวครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไดก็ครับ
ตัวนี้8 เดือนก็85ครับ
85,000เนาะ
แม่นครับ
85,000ต่อรองได้ครับพี่น้องงวดสาวอายุ7 เดือนนะครับ
ตัวนี้6 เดือนครับ
6 เดือน
แม่นครับ
ตัวนุ่มนี่นะครับ
ตัวผู้เนี่ย6ไอ้7 เดือนครับ
7 เดือนลูกพอได้ครับ
ลูก CT โกนาเกต 14/9 ครับ
ลูกโกนักเก็ต 14/9ครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยนะครับเอาให้เบิ้งนี่ครับพี่น้องไผหางัวผูไปเฮ็ดพอพันธุ์คุ้มฝูงมักสายเนื้อก็คือมีงัวฝูงอยู่แล้วเน้นพอพันธุ์เลือดลอยจะเอาไปปั้นนะครับไว้ถ้าเปลี่ยนพัฒนาเป็นพอพันธุ์นะครับตัวนี้ลูกไส้โกนักเก็ตนะครับแม่เขาเป็นสายได้ครับ
แม่เขาเป็นJDH ลิทแมนโซครับ
เป็นลิฟ
JDH ลิกแมนโซ
JDH ลิกแมนโซครับพี่น้องก็ถือเป็นสายเท่าเนาะ
ครับสายเท่าครับ
เป็นสายเท่านะครับผมเอาไผหา สายเท่าเพื่อเติมเนื้อเพราะว่ามีงัวฝูงอยู่แล้วเอาไปฝึกเห็ดพอพันธุ์ครับพี่น้องนะครับตัวนี้รอๆเลยตอนนี้อายุเขาก็คือ
7 เดือนครับ
7 เดือนนะครับเอาเบิ้งเนื้อครับพี่น้องไถ่มาเต็มเลยนะครับเบิ้งเนื้อไถ่มาดี เอาราคาเลยครับเปิดไว้
45,000 ครับ
45,000 บาทต่อรองได้ครับ45สนใจต่อรองได้ตัวนี้ตัวผู้นะครับผม45ก็ถือว่าแทบจะราคาเทียบกับลูกผสมเลยก็ว่าได้นะครับแต่พี่น้องได้เลือดลอยงัวเท่ารอๆเลยนะครับเขายังไปฝึกเป็นพอพันธุ์ได้นะครับเอาไว้ทาปรับปรุงพันธุกรรมไผมีงัวฝูง 40-50 โตยากเรื่องการผสมยากหาพอพันธุ์ดีกว่าเอาลูกผสมไปคุ้มเอาเลือดลอยเลยครับพี่น้องนะครับผมสายพันธุกรรมเขานี่ JDH นะครับลิกแมนโซพอเขาก็เป็นโกนักเก็ตก็ถือว่า โครงสร้างมาดีแน่นอนแหละครับพี่น้องในเรื่องและที่สำคัญครับพี่น้องเบื้องเนื้อไทยนะครับเอาไว้ท่าเติมเนื้อไทยนะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มเนื้อหลายๆครับพี่น้องมักสนใจ คู่นี้นะครับยกคู่ไปเลยกันเลยน้อยเนาะ
ได้ครับได้
ราคายังต่อรองกันได้นะครับผมเอ้าเดี๋ยวไปเบื้องโตต่อไปสุดท้ายน้อยเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของ
โมโนแคสเมอร์937ครับ
โมเรโนแคสเปอร์937แคสเมอร์เนาะ
แคสเมอร์ครับ
แคสเมอร์937นะครับสายรางแม่เขาเป็นสายได้ครับ
แม่เป็นคารูแมนโซ800/1ครับ
แม่เป็นค่าลูก800นะครับผม เอาเป็นค่าลูก800ตอนนี้อายุจักเดือนแล้วครับ
10 เดือนครับ
10 เดือนนะครับจ้างเห็นตอนนี้ก็คือพี่น้องเห็นนะครับผมอันนี้เพิ่นเคยเป็น lumpy skin มาก่อนนะครับการรักษาหายเรียบร้อยนะครับผมเป็นตั้งแต่น้อยน้อยเนาะอันนี้คือแผลเป็นจากเพิ่นเป็นน้อยๆพี่น้องให้เบิ้งครับงัวเท่านี่คือเอกลักษณ์ของเขาคือหนังหนาซาใหญ่นะครับอกใหญ่ไหล่กว้างเนื้อหลายกระดูกโครงสร้างดีนะครับเดี๋ยวเบิ้งทางถ่ายเพิ่นถ่ายใหญ่ลีครับพี่น้องงัวหน่อยตัวนี้นะครับเป็นวัวที่ท้ายใหญ่นะครับเบิ้งกระดูกกระเดี่ยว
แม่นครับ
เบิ้งครับเบิ้งเนื้อไทยเพิ่นเอาไผหาแม่บอกครับพี่น้องบาที่นี่นะครับ lumpy skin โบนาจะมีผลครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นตั้งน้อยๆอันนี้เป็นเคียงแผลเป็นซื่อๆนะครับไผหา
สามารถมีทองได้ครับ
แม่บอก นะครับสามารถตั้งท้องได้ปกติบ่น่าจะมีผลอะไรเลย นะครับเพราะว่าเป็นตาน้อยครับพี่น้องไม่ได้เป็นตอนใหญ่ นะครับตัวนี้อายุของเขาก็คือ จักเดือนเขาไอ้
10 เดือนครับ
10 เดือน
10 เดือนกว่าครับ
นะครับผม เอามักแบบนี้เปิดไว้หลายปานใดครับบาทที่นี่
60,000 กับ 5,000ครับ
65,000 บาทครับพี่น้องในงัวเท่ากระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดีนะครับเบิ้ง นะครับเลี่ยมโตดี นี่ครับหนอก สวยหลังหนาครับจนแตกล่องหมดแล้วพี่น้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญ นี่ครับกระดูกท้าย ขาเพิ่นนี่องศาขาดีเนื้อหลายจับตำพร้อมนะครับราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับได้
เอาไผมักไผสนใจ อยากจะได้เลือดร้อยไปเลี้ยงฝ้าวโทรมาหาเพิ่นนะครับผมเอานะครับคอกพี่ยงนะครับผม ZC บามันนะครับซิโก้ฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องนะครับโทรมาเบอร์ใดครับไอ้
093ครับ5580075ครับ
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้ว่า
add ไลน์เบอร์นี้ครับ
add ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
add ไลน์ก็คือ ZC ครับ ZC ขึ้นก่อน
ครับผมเอานะครับผม Facebook ได้ไอ้บัดนี้
Facebook ZC บามันฟาร์มครับ
ภาษาอังกฤษว่าไอ้เนาะ
ครับผม
เอาทักทายมาได้นะครับเบิร์ดแป้ที่โชว์ด้วยนี่นะครับได้คอกเพื่อนนี่หลายท่านก็ยังอยากจะศึกษากำลังอยากเฮ็ดคอกครับพี่น้องนะครับมีแนวทางอยากจะวางแผนกลับมาอยู่บ้านเบื้องคอกเพื่อนครับพี่น้องบรรยากาศดีนะครับคืมจังน้อยมื้อนี้ฝนที่ตกครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมบรรยากาศคอกเพื่อนก็ถือว่า เพิ่นนอนอยู่นี่เลยนะครับนอนอยู่กับคอกงัวนี่แหละติดโซลาร์เซลล์ได้เนาะ
แม่นครับโซลาร์เซลล์ครับ
มีไฟฟ้าบ่อยู่นี่
บอครับบอ
บ่มีไฟฟ้าครับพี่น้องอันนี้คือธรรมชาตินะครับ 100% บ่มีไฟฟ้าใส่เป็นโซลาร์เซลล์ได้เนาะ
แม่นครับโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์จากแผงไอใส่อยู่ในฟาร์มนี่ แผงใหญ่
แผงใหญ่อยู่6แผงครับ
แผงใหญ่6แผงนะครับ ติดแอร์บ่ไอคือติดพัดลม
บอครับพัดลมตู้เย็นได้เบิดครับ
พัดลมตู้เย็นแต่บ่ได้ติดแอร์
แม่นครับ
นะครับสำหรับผู้อยากเป็นแนวทางผมว่าบ่ได้ง่วนนะเพิ่นไปเลี้ยงมาศึกษาเพิ่นเฮ็ดคอกก็ได้ครับพี่น้องแล้วก็อยู่ตรงหน้าข้างหลังกับบี้นี่ครับพี่น้องแปลงหญ้านะครับทั้งเบิดจักไรครับแปลงหญ้า
เบิดทั้งเบิด4ไร่ครับ
4 ไร่ครับพี่น้องปลูกข้าวน้ำหอมเลี้ยงเป็ดอยู่ด้านหลังมีบ่อน้ำเลี้ยงเป็ดครับพี่น้องนะครับการนี้คือความพอเพียงของบ้านเฮานะครับงัวก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นก็มีไร่มีนามีสวนมีนั่นมีอาชีพคือขายได้ตลอดปีน้อยเนาะ
ครับ
ก็คืองัวก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เพิ่นชอบเลี้ยงฝึกครับพี่น้องเบิ้งแม่บอกเพิ่นอันนี้ก็แม่บอกเกรดพรีเมียมก่อนปิดคลิปครับพี่น้องให้เบิ้งแม่บอกเพิ่นนะครับตัวนี้ก็ลูกสาวเพิ่นโตก่อน KF27 ถ้าพี่น้องจำได้เดี๋ยวผมเคยมาเยี่ยมนะครับก็มี FC เพิ่นมาแบ่งไปเลี้ยงตอนนี้ก็ท้องเรียบร้อยน้อยเนาะ
ทองกับทำ427ครับ
ท้องกับเจ้าทรัมป์427น้อย
ครับ
เอานะครับเป็นงัวเท่าครับท้องเจ้าทรัมป์งัวแดงท้องเท่าเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับตัวนี้
ตัวลูกเป็นลูก SK 421ครับ
เป็น SK 421เบิ้งพี่น้องเบิ้งความใหญ่ของเพิ่น
SK ทั้งสายครับ
นะครับ อุ้ยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือแม่บอกที่เพิ่นเก็บเข้ามาพัฒนาครับพี่น้องก็ให้ลูกเพิ่นไปหลายโตสร้างมูลค่านะครับมาอยู่น้ำไอ้นี่แบ่งลูกไปจักตัวละไอ้ตัวนี้
3ตัวแล้วครับ
3โตนะครับตีต่ำๆนี่ตัวละแสนหอดบ่
แม่นครับ ฮอดอยู่ครับ
ฮอดครับพี่น้อง สามารถสร้างมูลค่าให้พี่โย่งแล้วตัวนี้นี่อย่างน้อยต้องมี 300,000 ละพี่น้อง ต้นทุนผมว่ากำไรนี่ <laughs> เพราะว่าเกินต้นทุนมันไปแล้วนะครับ ตัวนี้อย่างน้อยก็ 300,000 นะพี่น้อง ว่าเลี้ยงจังได๋นะครับ เลี้ยงงัว บ่ได้เฮ็ดอาชีพอย่างอื่นอยู่ได้บ่ พี่โย่งเว้าสู่ฟังหน่อยว่าอยู่ได้บ่อ้าย
ก็อยู่ได้อยู่ครับ
ก็คือปีหนึ่งพี่ขายงัวจักโต
2 ถึง 3 โตครับ
2 ถึง 3 โตนะครับผม
ขายลูกงัวครับ
ถ้าช่วงเลือดร้อยแพงๆ ครับพี่น้องนะครับ มันก็ต้องมีหลักแสนน้อยเนาะ
แม่นครับ
แสนกว่าด้วยซ้ำนะครับ ช่วงนี้ก็ราคาดรอปลง เฮาก็เลี้ยงไป แบ่งออกได้คือเก่าครับพี่น้องนะครับ งัวลูกคอก สิแบ่งหลักใดก็ตามความพอใจตามคุณภาพนะครับผม เอานะครับ มื้อนี้บ่าวว่าที่มาเป็นสื่อกลางนะครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับมาเยี่ยมมาชมคอกเพิ่นนะครับ ไผอยากฝึกงัวก็มาเรียนรู้นำเพิ่นก็ได้นะครับ เทคนิคการฝึกงัวนะครับ หรือเอามาฝาก พี่โย่งรับฝึกบ่ครับ
รับฝึกครับ รับฝึกครับ
ผู้ใดอยากฝึกงัวมีเลือดร้อยอยู่ อยากจูงยาก อยากดื้อ อยากดิ้น เอามาฝากเพิ่นไว้เลยครับพี่น้องนะครับ รายละเอียดก็โทรหาเพิ่นได้ เบอร์โทรผมขึ้นให้มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อหนึ่งความฝากไว้เด้อครับพี่น้อง เฮามาเป็นสื่อกลางนะครับ ผู้รับชมช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาได้เบิ่งงัวงามนะครับ ผู้หางัวงามก็ได้เบิ่ง พอได้เป็นแนวทางนะครับ พอได้แบ่งนำเพิ่นไปเลี้ยง มื้อนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มครับพี่น้อง กับอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มฝากไว้ ZC บราห์มันนะครับผม เอา ซิโก้ฟาร์มนะครับ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอบคุณพี่โย่ง ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับผม จากลาไปเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ